มันดึงกันเด้ ผู้อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็เกรงใจผู้อยากเมื่อจังซี่นะเนาะเอออะเอออะไปยามมาแลงมันจังนั่น ยามมาแลง หรือไผสิดำหน้ายามแลงอยู่บ่ <laughs> เนาะมันจัง ว่างเว้นจากเวียกแล้วตัดออกซะนะ ยามมาแลงจังมาก็ได้ หรือพวกเจ้าสิมาทุกมื้อก็ได้ทุกวันพระก็แล้วแต่พวกเจ้าเด้ ตาใกล้ๆนึงเนาะ เขาเจ้าอยู่พนา ไปกลับซุมื้อซุมื้อ เท่าใดปีแล้วเขาเจ้าเฮ็ดอยู่จังซี่ นั่นแหละจนว่าผู้ตายไปก็ตายไปแล้วครับ <laughs> เที่ยวไปกลับจังซั่นล่ะฮอดยามตายก็ตายไปแล้วก็มี แต่ว่าตายง่ายเด้ บ่แม่นป่วยมื้อสองมื้อก็สิไปจับลมหายใจตายโลดสำบายสำบาย บ่ได้ไปป่วยตายบ่ได้ไปกระเซาะกระแสะแบบนั้นเพราะว่าเขาเจ้าฝึกภาวนาเป็นแล้ว เขาเจ้าเตรียมตัวตายก่อนตายเขาเจ้าบ่ย้านแล้ว สวดมนต์ตายก็มี ก็ไปเยี่ยมมื้อนั้นสิตายจังซี่ก็บอก อยู่ในลมหายใจกับสวดคำภาวนาไปเด้อ ม้อยม้อยม้อยตายง่ายๆตายบ่เจ็บบ่ปวด หลายอย่างมาฝึกเอา มาฝึกเอา เฮ็ดจังได๋ก็ตายอยู่แล้วนี่ เนาะ เจ้าสิฮักผัวฮักลูกเจ้าปานใดก็สร้างเจ้าต้องตายปะเขาคือเก่า แม่นบ่ซั่น หรือไผสิอยู่ บ่อยู่ไปเด้อเฒ่าปานเขาบ่อยู่
ผมเลยตายตายก่อนตายผมว่าผมจำไว้ได้ตายก่อนตาย
มันได้ให้มันเฮ็ดได้ตายก่อนตายนี่ จักบ่ห่วงอะไรไผ
ครับ
มันสิบ่ห่วงกังวลบ่อิหยังไปสบายๆเลย ฟ้าวได้บาดนี้มาซ่อมเบิ่งอยู่เดี๋ยวเบิ่งผู้ใดก็เพิ่นคิดอยู่นำหน้าเพิ่น เนาะนำหน้านำงัวนำควายไป ผู้ห่วงหลานก็มี
เจ้าหน้ามั่ง
เนาะ ไปทันเมื่อกัน <laughs> ไปเมื่อกัน มื้อแลงจังมาก็ได้หรือพวกเจ้าพร้อมยามใดก็นัดกันตัว พร้อมยามใดก็มาเอา ก็ยามแลงสิดีที่สุด มันสิบ่ได้กังวลนำการนำงานนำเวียก มาพร้อมได้ก็มา
นี่ อาจารย์สมชายก็บ่ได้มาเห็นดอกปู่ศรีบ่มาอยู่นี่ก็บ่ฮู้ซ้ำ
ผู้ศรีเราบ่เมื่อเด้บาดนี้ เขาอยู่นี่เลยได้ผู้ศรีซ่อมเบิ่ง
ปู่ศรีมาพ้อหน้าดีอะเนาะบ้านว่าซั่น พ้อหน้าท่านเลยหน้า
ตื่นข้างผู้เพิ่นสองข้างสามข้างเด้อ
บ้าก็ตายอะเนาะบ้าน
เที่ยวหมากมือเบิดมือละข้างว่า <laughs> เพิ่นเว้าให้กัน
ปู่ศรีบ่ขึ้นฮอดครูบ่ว่า
เพิ่นอยู่นี่ก็มีเพิ่นเว้ากันกินเลยบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า <laughs> สองเฒ่าเพิ่นอยู่นำกัน กลืนเลยข่อยมันก็เปลืองแท้ว่าซั่นโอ้ยก็บ่คืนละเนาะเพิ่นเว้ากัน
น้ำหาปู่ศรี
<laughs> ตลกดีตัว ไป มายามมื้อแลงปรึกษากัน
อันมาแต่เพชรบูรณ์วันที่15เมษารอบนั้นเจ้าค่ะ
โอ้มันก็โดนแล้วเนาะก็จื่อบ่ได้แล้ว แต่ว่าคุ้นๆอยู่
ได้ค่ะ เจ้าค่ะได้คำหลวงพ่อไปฝึกไปปฏิบัติ ก็พอ ดีขึ้นอยู่เจ้า
เวลาอันห่วงนำลูกนำผัวอิหยังนั่นบ่
อัน
เย็บผ้านั่นบ่
แม่นค่ะแม่นแม่นเจ้าค่ะเย็บผ้าเจ้าค่ะ
โอ้ย
ค่ะ ก็
สิอยู่จักมื้อนี่
อันมื้อนี้ก็สิกลับแล้วค่ะ
เอ้ามาเมื่อวานนี่บ่แม่นบ่
เจ้าค่ะได้คืนเดียวตั้งใจมาเจ้าค่ะ
เออตั้งใจตามนั้น
ค่ะตั้งใจมากราบหลวงพ่อเพราะว่า เนี่ย ทางโลกอีกเราจะหางานเขาก็สิเอาเจ้าค่ะ
เอาก็เอาแต่ว่า มันเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าตัวใจของเฮานั่นน่ะอย่าไปกังวลกับมันหลาย ตัวใจของเฮานั่นให้อยู่กับภาวนานี่แหละ
เจ้าค่ะ
งานหังมาเองงานหังมาหลายกว่าเก่าอีก
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ เฮ็ดคือบ่อยากได้แต่ว่าทางเฮ็ดแหม
เจ้าค่ะ
ใจเฮานี่ อย่าไปขนขวายความอยากเข้ามาส่งกันนั่นนี่ได้ทำกำไรเท่านั้นเท่านี้เท่านี้บ่ต้องเฮ็ดอยู่ในนี่ อยู่ในลมจับอยู่ในลมมั่งนั่นมั่งคุยกันมั่งนี่มั่งเล่นไปมั่งเด้ อย่าไปกังวลแต่ย้านแต่ว่านั่นย้านแต่บ่นี่บ่ต้องย้านเฮ็ดไปโลดงานทางหลาย เงินก็มางานก็มีจักบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
จังซั่นนี่แหละมันเป็นเครื่องเลี้ยงชีพเฮาแนวมื้อนี้
เพราะ
อยู่ กับธรรมะคือใจเฮาอยู่กายอยู่กับงาน
เจ้าค่ะ
คือเฮากินข้าวนี่แหละเฮาก็กินเพื่อเลี้ยงร่างกาย
เจ้าค่ะ
จังซั่นเฮาบ่ได้กินประดับประดาว่า บ่ให้มันเฒ่า บ่ให้มันเป็นนั่นเป็นนี่ดอกก็กินเลี้ยงมันซื่อบ่ให้เจ็บปวดซื่อๆการทำมาอาชีพทั้งหลายเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เลี้ยงใจเฮาคือธรรมะเด้อ เท่านั้นแหละอาหารใจคือธรรมเท่านั้น เฮ็ดงานไปนำภาวนาไปนำฟังธรรมไปพร้อมเปิดมันจะเบิดมื้อเบิดคืนข้อยบ่เมื่อยดอก
กะสิรายงานผลมาหนูมารอบแรกพุทโธหนูยังได้แค่พุทโธพุทโธบ่ได้ลมหายใจหนูจับบ่ได้แต่ มารอบนี้คือขับรถไปกะ
ได้แม่นบ่บาดนี่
อุณหลมหายใจได้เจ้าค่ะ
นั่นแหละก็พัฒนา
เราก็ เจ้าค่ะเราก็นั่งเฮ็ดงานก็บ่เคยได้ก็เริ่มจับลมหายใจค่ะมานั่นก็เสียงหลวงพ่อ
นี่นั่นแหละ
ก่อนนอนตอนนี้เสร็จแล้วบางคืนนอนเจ้าค่ะมันก็มาไวอุณาโลมบางคืนถ้ายังบ่มาหนูก็ เสียงหลวงพ่อแป๊บเดียวเจ้าค่ะ
ฟัง ลูบๆเข้าเดียวหลับ
เจ้าค่ะหลับแต่เหิงบ่ฮู้หลับเร็วเราหลับบ่รู้สึกเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละตะกี้นอนบ่หลับบัดนี้ได้ยานอนหลับแล้ว
โอ้ ย ตี 1 ตี 2ลูกเหลียวเข็มนาฬิกา
เพิ่งกังวลเนาะโอ้ตื่นทันบ่เนาะอันนั้นอันนี้บ่เนาะมึงก็บ่หลับเนาะ
เจ้าค่ะแต่หมู่บ้านวิบากมากเลยเจ้าค่ะหลงทางตลอดเลยเจ้าค่ะออกจากภูเวียงออกมาโอ้ย
ของมัน
GPS มันก็ว่าเดี๋ยวให้วนกลับวนกลับ
<laughs>
เลยถามคนเจ้าค่ะเลยเบิ่งป้ายมาเอาเจ้าค่ะ
เออ เออ เออ
ลูกลูกอยากมาดูดูขอให้ลูกได้มาเด้อเจ้าค่ะ
นั่นแหละ มาก็มาพวกเจ้าหังถ้าพวกเจ้าอยู่ในร่มได้มากๆเงินก็มีงานก็มี ต่อมาพวกเจ้าก็สิมีลูกน้องตัวเจ้าเองก็มา สั่งงานทางนี้ปฏิบัติธรรมทางนั้นพวกเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานอยู่พุ่นแต่มันมีหลาย
เจ้าค่ะ
บริษัทเดี๋ยวมันเป็นจังซั่น
โอ้ยขอให้เป็น
พี่ยายฝ่าย บ่มีเวลาเดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยังซัดแต่เงินล้าน
โอ้
<laughs> เย็บผ้า
โอ้ยคือดีแท้เจ้าค่ะ
ยัง ร้านตัดเสื้อช่างโอเนาะ
โอ้
คุณ การบินไทยทหารอากาศทหารเรือทหารบกทุกทหารลุ่มไทยหันเลย
โอ้ ของลูกก็ยังเป็นหนี้อันติดลบอยู่4 ล้านอยู่เจ้าค่ะ
ไปอยู่ในหูดังเจ้ามันสิมาดอก ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อข้อยก็อยู่ในหูดังพวกเจ้ายังมาหาข้อยได้เนาะ <laughs> คือกันล่ะกับพวกกัน ยายฝ่าย หนูอยากได้งานค่ะอยากได้งานก็ภาวนาเอา มันนั่งภาวนาสิได้หยังภาวนาไปเฮ็ดเถอะเนาะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่มีฮอดเวลามา
โอ้ อย่าให้เป็นจั่งซั้นขอให้มีงานแต่ให้มีเวลามาเด้อเจ้าค่ะ
พวกเจ้าภาวนาเอาอยู่นี่มันสิเป็นเด็กของมันเองโดยบ่ต้องอยาก จุดหมายคือเฮ็ดให้ของสงบได้บุญเกิดเจ้ากรรมนายเวรได้บุญหนีบ่มีไผขวางจักว่า เทวดาอยู่ใกล้ พวกภูมิเทวดาหรือพระเทวดาเขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้คนสงบเด้ คนมีบุญเด้บุญคือความสงบเย็นเด้เขาบ่อยากอยู่ใกล้เด้คนฮ้อนฮ้อนเพราะว่าหยังอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่ได้ดังใจจักจมจักดาเด้เขาบ่มาใกล้พวกเจ้าเด้เขาบ่สะกิดคนมาเข้าร้านเจ้าเด้ โอ้ยกูก็ซักอีห่านี่กูอยู่ใกล้กูอยากไล่รำคาญจักบ่
อยู่บ้านเป็นโรงงานเย็บผ้าชุดนักเรียนรับจ้างเย็บเจ้าค่ะ
มันหังสิมีสูตรอื่นๆบ่เอาบ่
บ่ค่ะเฮ็ดอันนั้น
ไม่เอารถไปหยังเดี๋ยวนี้
เฮ็ดบ่เป็นอันเฮ็ดบ่เป็นเด้
เดี๋ยวบ่เป็นก็บ่ผู้อื่นก็เป็นอยู่เว้ยแต่ของก็เป็นหัวหน้านายรับมาตัว
อันเป็นเจ้าค่ะแต่ชุดนักเรียนเป็น10 20โรงเรียนแบบหลายแบบอยู่เจ้าค่ะ
เอาอย่างอื่นอีกตัวห้าอันสุดในอำเภอเขาอยากตัดก็ตัดให้เขานั่นเลยเว้ย <laughs> เจ้าถ้าสุดนักเรียนเลย มันทั้งมี ลูกน้องเฮารับเข้ามาเนี่ยผู้นั้นเฮ็ดนั่นเป็นผู้นี้เฮ็ดนี่เป็นนี่
ค่ะ
อะไรรับเอาตัว เนาะ ก็ท่านเข้าใจอยู่โอ้ ท่านมันฝึก
อาจารย์
นะ
ขอกราบลาเจ้าค่ะ
ขอลากลับบ้าน
จะกลับค่ะ
เออเออ
มาอยู่หลายวันแล้ว
เออ ไปไปมื้อนี้ก็ไปคือกัน
ค่ะ ค่ะ เจ้าค่ะเดี๋ยวหนูทำบุญกับหลวงพ่อกันเจ้าค่ะ
เอานี่กองเขา
อันนั้นแฟนหนูเพิ่นกับหลวงพ่อบวชพระหัวฟูเพิ่นก็โอนเขามาทำนั่นเจ้าค่ะรถหนูก็โอนเขามาอยู่เจ้าค่ะ
เออทุกอย่าง
รวมน้ำตามเจ้าค่ะ
ทุกอย่างเลยข่อยเฮ็ดเบิดทุกอย่างพวกเจ้าเห็นอยู่นี่แหละ
ลูกกราบลากลับ
เออเออไปไป
แต่สิไปพักนอนอยู่บ้านไผ่ก่อนเจ้าค่ะจังสิกลับเพชรบูรณ์เจ้าค่ะ
เออเออเออ ไป
บอกพวก